สวัสดีครับวันนี้กลับมาในคลิปที่2นะครับก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มีคลิปที่2นะครับ พอดีเห็นอยากเรียนกันเรื่องเบรกใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเบรกนะครับ การเบรกนะครับเริ่มแรกนะครับเราต้องเริ่มจากการยืนที่ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ ให้เท้าอยู่ใต้ตัวเหมือนเดิมนะครับ เอาน้ำหนักตัวกดเท้าไว้ย่อเข่าลงนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราเบรกนะครับเราจะต้องบิดเท้าให้อยู่ในลักษณะ นี้นะครับ เป็นตัว A ก็ได้ครับข้างหน้านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องเริ่มจากการสเก็ตก่อนสเก็ตเบาๆนะครับแล้วยืนบนสองเท้าให้มันไหลก่อนนะครับน้ำหนักตัวกดลงตรงๆนะครับตัวไม่โน้มไปข้างหน้าไม่โน้มไปข้างหลัง พยายามให้สายตามองตรงไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะสาธิตการเบรกนะครับ ย่อเข่าลงนะครับบิดเท้านะครับเดี๋ยวมองจากด้านข้างนะครับ ย่อเข่าลง นะครับ ถ้าเมื่อกี้นะครับเรียกว่า snow plow stop นะครับเมื่อกี้ผมทำสองข้างเลยซ้ายขวาพร้อมกันนะครับทีนี้เวลาฝึกเนี่ยจะฝึกข้างเดียวก็ได้ข้างขวาก็ได้หรือข้างซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ข้างขวานะครับ อันนี้เป็น ข้างซ้ายนะครับทีนี้มาถึง part ที่สำคัญนะครับสำคัญสุดเลยนะครับ เวลาเบรกเนี่ยนะครับเราต้องไม่คิดว่าเรา พยายามที่จะหยุดนะครับเพราะถ้าเราคิดว่าเราพยายามจะหยุดเนี่ยแรงที่ออกมาจะเยอะไปนะครับพอเยอะไปปุ๊บเนี่ยเราเบรกปุ๊บเราจะสะดุดนะครับเหมือนขับรถมาไวๆแล้วก็กระทืบเบรกนะครับตัวก็จะกลิ้งตุ๊บๆๆๆล้มไปนะครับทีนี้เวลาเบรกเนี่ยเราต้องคิดว่ามันคือการชะลอความเร็วลงนะครับ ทำให้ตัวเองค่อยๆช้าลงนะครับ ตัวตั้งตรงนะครับไม่เกร็งปล่อยสบายนะครับตาต้องมองไปข้างหน้านะครับดูอีกครั้งนะครับ ย่อลงนะครับและบิด นะครับค่อยๆ control ไปนะครับทีนี้ คนที่เริ่มเบรกนะครับจะเบรกได้ยากนะครับ คำถามมีอยู่ว่ารองเท้าคมหรือรองเท้าไม่คมมันไหนเบรกง่ายกว่ากันนะครับ คำตอบเลยก็คือรองเท้าที่ไม่คมจะเบรกง่ายนะครับเพราะว่ารองเท้าที่คมมากเวลาบิดไปปุ๊บเนี่ยจะมีแรงเสียดทานเยอะนะครับทำให้ control ค่อนข้างยากถ้ารองเท้าไม่คมเนี่ยมันก็จะสไลด์ไปได้ง่ายๆนะครับ องศาเวลาเบรกนะครับเราใช้ใบมีดนะครับเป็นสันใบมีดด้านในนะครับใบมีดจะมีสองข้างมีสันในกับสันนอกนะครับ เหมือนหมูเลยหรือเปล่าโอเคนะครับทีนี้ดูนะครับสันด้านในก็คือจะอยู่ด้านในขาเรานะครับด้านนอกอยู่ด้านนอกขาเรานะครับ ถ้าเราวิ่งมาแล้วเราเบรกด้วยสันด้านนอกนะครับตัวจะสะดุดนะครับ เห็นไหมครับมันจะกึกออกไปอย่างนี้นะฮะแล้วล้มกลิ้งลงไปข้างหน้านะครับต้องใช้ด้านในนะครับเอียงนิดนึงนิดเดียวไม่เยอะนะครับเวลาบิดเท้าเนี่ยเท้าไม่ไปข้างหน้าเยอะไปนะครับนี้ไม่เอานะครับเอาแค่นี้พอนิดเดียวนะครับน้ำหนักยังกดสองขาอยู่นะครับถ้ากดลงไปขาเดียวปุ๊บเนี่ยตัวมันจะหมุน นะครับ นี่คือผมกดน้ำหนักลงข้างซ้ายข้างเดียวตัวมันจะหมุนไปนะครับ ซึ่งถ้าเพิ่งหัดเบรกเนี่ยมันจะ control ยากมากนะครับพยายามให้น้ำหนักลง2ขานะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับฝึกเบรกเนี่ยฝึกไปเลย2ขานะครับทีเดียวนะครับ ถ้าฝึกแต่ขาเดียวปุ๊บพอลาชินปุ๊บเนี่ย มันเบรกขาขวาได้ปุ๊บจะมาหัดเบรกซ้ายมันจะเริ่มรู้สึกว่ามันยากนะครับถ้าเป็นไปได้ฝึกไปเลยนะครับทีเดียวนะครับ โอเค ก่อนจะฝึกเบรกนะครับให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับเอามือไปเกาะขอบนะครับเกาะขอบอย่างนี้นะฮะ ย่อเข่าลงตรงๆนะครับดันเท้าออก นะครับเห็นไหมครับตัวอยู่ตรงกลางนะ เอาใหม่นะครับย่อลงแล้วดันออกนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะฝึกเบรกขวานะครับหลายๆคนบอกเอ้ยดันน้ำแข็งดันอย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับเพราะว่าตัวเรายังอยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับตัวต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวเลื่อนตามมานะครับ ดันออกนะครับซ้ายด้วยครับดันออกนะครับ เวลาฝึกแล้วก็ทำงี้นะครับซ้ายก่อนนะครับกลับมาขวานะครับแล้วก็ คู่กันนะครับเอาใหม่ครับซ้าย ขวานะครับแล้วก็คู่กันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มรู้สึกว่าเสียงน้ำแข็งที่เราดันเนี่ยมัน smooth มันดังชูบชูบแปลว่าเราออกแรงถูกแล้วนะครับแต่ถ้ามันดัง อย่างนี้คือผิดนะครับต้องให้มัน เสียง smooth นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ